สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนไทยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและเป็นพลเมืองดีของชาติบ้านเมืองจึงมีพระมหากรุณาธิคุณในด้านการศึกษาทุกระดับมาตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ ทรงส่งเสริมให้จัดสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาในส่วนภูมิภาคซึ่งอยู่ในท้องถิ่นห่างไกลทรงรับโรงเรียนหลายแห่งไว้ในพระราชูปถัมภ์ดังเช่นโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์แห่งนี้นะคะนอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารตั้งแต่พุทธศักราช 2552 จวบจนปัจจุบันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณในด้านการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนทุกหมู่เหล่า ทรงส่งเสริมให้มีการกระจายโอกาสทางการศึกษาไปยังท้องถิ่นห่างไกล เพื่อให้เยาวชนได้รับการศึกษาอย่างทัดเทียมกัน ทรงพระมหากรุณาพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนการศึกษาแก่บุตรของทหารผู้ใต้บังคับบัญชา บุตรของข้าราชบริพารทั้งหลายเป็นประจำทุกปี และมีพระราชดำริส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาทุกระดับ ตั้งแต่ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ร่วมสนับสนุนให้กรมสามัญศึกษา ปัจจุบันคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร 6 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 จังหวัดนครพนม โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 2 จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 3 จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1 จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 จังหวัดสงขลา และโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาเพื่อพัฒนาและยกระดับการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนที่ดีของนักเรียน อีกทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์โรงเรียนทั้ง 6 แห่งด้วยพระองค์เอง พร้อมพระราชทานคำแนะนำและทรงส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์ อาทิ โครงการอาชีพอิสระ รวมถึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียน ทรงติดตามผลการศึกษา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชธิดาทั้งสองพระองค์เสด็จไปทรงร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังทรงรับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์อีก 8 แห่งได้แก่ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดประดู่ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรสงคราม โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดสุนทรสถิตในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรสาคร รวมทั้งโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์จังหวัดนนทบุรี เดิมชื่อโรงเรียนอนุบาลทหารมหาดเล็กราชวัลลภ เปิดสอนระดับอนุบาล ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ตั้งอยู่บริเวณกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ถนนราชวิถีกรุงเทพมหานคร ต่อมาได้ย้ายไปยังที่ตั้งใหม่ในที่ดินวัดกลางบางซื่อ ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ และโอนไปสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ เมื่อพุทธศักราช 2534 ปัจจุบันสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยจังหวัดระยอง ที่กระทรวงศึกษาธิการได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาระยอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 52 พรรษา ทรงพระมหากรุณาพระราชทานนามโรงเรียนว่า โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย มีความหมายว่า ราชวิทยาลัยสูงสุดแห่งเมือง และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์โรงเรียน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมชมการเรียนการสอนของโรงเรียน ณ สถานที่เรียนชั่วคราว เมื่อพุทธศักราช 2537 นอกจากนี้ยังมีพระมหากรุณาธิคุณแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ และทรงรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์มาอยู่ในความดูแลของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพิ่มในพุทธศักราช 2566 อีก 9 แห่ง รวม 66 แห่งอีกด้วย โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร เดิมชื่อโรงเรียนวัดโบสถ์เป็นโรงเรียนที่วัดจัดดำเนินการมาก่อน โดยอาศัยศาลาการประเรียนเป็นสถานที่เรียน ต่อมามีนักเรียนเพิ่มมากขึ้น กระทรวงศึกษาธิการจึงขอรับดำเนินการต่อ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโรงเรียนวัดโบสถ์ไว้เป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามใหม่ว่า ทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ
จากเริ่มแรกเลยก็คือเหมือน โรงเรียนเนี่ย เป็นโรงเรียนที่อยู่กับวัดแล้วก็อยู่ในชุมชน ก็เราจะใช้ชื่อว่าวัดโบสถ์สามเสนด้วยนะคะแล้วก็ รอยต่อ เป็นช่วงที่พระองค์ท่านเสด็จ มา เยี่ยมโรงเรียนแล้วก็ มีการมาทำบุญที่วัดอะไรเงี้ยค่ะกับว่า พระองค์ท่านเนี่ยต้องการโรงเรียนใกล้บ้านเพื่อ จะเฉลิมพระเกียรติพระองค์ทีค่ะก็เลย เหมือนหาโรงเรียนค่ะหาโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆก็มาเจอที่โรงเรียนแล้วก็ ขอโรงเรียนเนี้ย เป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติก็คือเปลี่ยนชื่อใหม่ค่ะแล้วก็อยู่ในพระราชูปถัมภ์ของพระองค์ท่านก็รู้สึกดีใจค่ะ โรงเรียน มีเหมือนกับเขาเรียกว่า สร้างจิตสำนึกของครูทุกคนว่าโรงเรียนเราเนี่ยอยู่ในพระราชูปถัมภ์ของพระองค์ท่าน ความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต้องมากกว่าที่อื่น
ครูกองมาปี 49 เป็นวัดโบสถ์พอดีแล้วก็พอปี 50 พระองค์ทีท่านก็จะเข้ามาแล้วทีเนี้ยก็ได้รับประสานจากสำนัก พระราชวังตรงสุโขทัยบก.งานว่าจะท่านเนี่ยพระองค์ทีจะเข้ามาเลี้ยงอาหารกลางวันคุณครูก็เลยได้ต้อนรับ พี่กองก็มีความรู้สึกดีใจมากเลยท่านบอกเป็นครูเก่า ครูเก่าที่แบบครูเก่าหมายถึงเก่าราชบรรลบอะค่ะจริงๆแล้วครูกองจบม.6 เนี่ยครูกองเป็นครูของพระเจ้าอยู่หัวเราในกรมทหาร 904 ค่ะครูกองเป็นครู โรงเรียนท่านนะคะ6 ปี ค่ะแล้วทีเนี้ยท่านก็ว่าเอ๊ะลูกหลานบริพาร เราก็เยอะแล้วใครๆก็อยากเข้าโรงเรียนเราอีกจาก20 คนมา60แล้วก็มาเต็มโรงเรียนเลยค่ะ200ท่านก็เลยไปเอาวัดกลางบางซื่อ7 ไร่สร้างโรงเรียนทุกวันนี้ชื่ออนุราชประสิทธิ์ค่ะพี่กองเนี่ยแบบ สำนึกแล้วก็ซาบซึ้งมากเพราะว่าพี่กองเกิดจากตรงนั้นเลย แล้วก็บอกทุกคนว่า เนี่ยพี่กองเนี่ยเกิดจากสถาบันจริงๆทำให้เราเกิดแรงผลักดันที่จะเหมือนทดแทนบุญคุณที่ว่าทำให้เรา มีทุกวันนี้ทำให้เรามีอาชีพทำให้เราเจริญเติบโต แล้วทำยังไงเราจึงจะบอกรุ่นน้องบอกนักเรียนได้เราก็เอาจุดตรงประสบการณ์เรามาบอกปฏิบัติให้มันถูกต้องมาบอกอันไหนควรไม่ควร นะคะประมาณนี้เลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบสมัยก่อนนะคะ พัฒนาการของโรงเรียนสมัยที่ยังเป็นโรงเรียนวัดโบสถ์
ครับ
จนกระทั่งมาเป็นโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์เนี่ยค่ะ มีพัฒนาการในแง่ไหนยังไงบ้างคะ
ส่วนหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับเมื่อโรงเรียนได้รับเข้าในพระราชูปถัมภ์งบประมาณทางด้านการศึกษา เราได้รับงบประมาณที่ได้รับจัดสรรจาก กระทรวงศึกษาธิการเขาเรียกว่างบที่เกิดขึ้นในกลุ่มพระราชดำริซึ่งเป็นงบพิเศษที่ทางกลุ่มพระราชดำริจะมอบให้กับโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ทั้ง 15 โรงเรียนก็จะมีในส่วนนี้ที่จะมีเขาเรียกว่าไปหลอมแผนเพื่อพัฒนามีแผนบริการประจำปีในแต่ละปีงบปีหนึ่งก็จะมีได้รับมา 15 โรงเรียนนี้จะนำงบนี้มาจัดสรรปันส่วนกัน นะครับว่าเราจะดำเนินการโรงเรียนไหนจะพัฒนาในส่วนไหน นะครับอย่างของผมในปีนี้ในการพัฒนาก็จะนำงบประมาณที่ได้รับจัดสรรมาพัฒนาต่อยอดในส่วนของสุขาดีมีความสุขตามนโยบายของทางรัฐบาลด้วยนะครับอันนี้ครับเป็นส่วนสำคัญเลยที่ได้รับงบประมาณมาแล้วเมื่อได้งบประมาณมาแล้วสื่อการสอน ก็จะลงไปที่อย่างเช่นคอมพิวเตอร์เราก็มีห้องคอมพิวเตอร์ที่เป็นห้องปฏิบัติการนะครับห้องแลบวิทย์เราก็มีห้องวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนได้ดูกล้องจุลทรรศน์จริงๆนะครับห้องนาฏศิลป์เราก็มีเครื่องดนตรี และก็ชุดนาฏศิลป์ที่ให้นักเรียนได้ปฏิบัติได้จริงอันนี้คือได้รับงบประมาณที่ได้รับจัดสรรและทำให้เด็กนักเรียนได้ปฏิบัติจริงได้เห็นจริงเป็นเห็นเป็นรูปธรรม ครับผม
โดยส่วนตัว ผู้อำนวยการเองเห็นว่ามีเรื่องประทับใจที่เคยได้เข้าเฝ้าช่วยเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
ครับผมในส่วนนี้นะครับเป็นความประทับใจที่ ต้องบอกว่ามิอาจลืมเลยครับเพราะว่าเป็นการที่เขาเรียกว่าได้มาดำรงตำแหน่งใหม่ตอนที่วันที่2ธันวาคมพุทธศักราช 2565 แล้วทางโรงเรียนนะครับก็ได้ยื่นหนังสือเพื่อขอจะเข้าเฝ้าถวายพระพร พระองค์ภาในวันที่ 7 2565ก็
7 ธันวาคม 2565
7 ธันวาคมครับผมแล้วก็ได้รับพระราชานุญาตให้เข้าเฝ้า เมื่อเข้าเฝ้าที่ศาลาดุสิตดาลัย พระราชวังสวนจิตรลดานะครับก็เข้าไปความประทับใจเมื่อเราไปยืนอยู่รอพระองค์ท่านจะเสด็จมาเมื่อเราไปอยู่หน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านเสด็จมาถึงก็ผมก็ได้กล่าวรายงานว่าข้าพระพุทธเจ้าว่าที่ร้อยตรีเทพทานช่างสารผู้อำนวยการโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์ พระองค์ท่านตรัสขึ้นมาเลยครับว่าอ้าวโรงเรียนหน้าบ้านเราเอง โอ้โหเป็นความประทับใจที่เขาเรียกว่า เรา คนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วพระองค์ท่านเนี่ยให้ความสำคัญว่า พวกเราหรือว่าประชาชนคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยเราเข้าถึงพระองค์ท่านได้ง่ายมากเลยท่านก็มองว่าโรงเรียนของเราเนี่ยอยู่ในบริเวณบ้านของท่าน อันนี้คือความประทับใจที่ไม่อาจลืมเลยครับ
ความหมายของโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์การพัฒนาการศึกษาจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชค
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานที่มุ่งสร้างโอกาสให้นักเรียนที่มีผลการเรียนดี ความประพฤติดี ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคง ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะจึงมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้น เมื่อพุทธศักราช 2552 โดยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลนะคะ และทรงให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เรียกโดยย่อว่ามทส.เมื่อปีพุทธศักราช 2553 ค่ะ ปัจจุบันมีนักเรียนที่ได้รับโอกาสทางการศึกษา จากทุนการศึกษาต่อเนื่องนี้แล้วกว่า 2,000 คนนะคะ จบการศึกษาแล้วเกือบ 1,000 คน เข้าสู่เส้นทางการทำงานที่มั่นคง และเป็นกำลังคนคุณภาพในหลากหลายสาขาอาชีพค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราโชบาย นับตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมทส.โดยทรงเน้นย้ำว่าจำเป็นต้องศึกษาติดตามและพัฒนาแผนการให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ต่อมาหลังจากดำเนินงานมาเป็นระยะเวลา 8 ปี มีพระบรมราโชบายให้ปรับการดำเนินงานให้มีประสิทธิผลยิ่งขึ้น โดยเน้นพระราชทานทุนแก่ผู้เรียนดีประพฤติดี ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ต่อเนื่องจนจบปริญญาตรี ในสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศ สาขาขาดแคลน สาขาด้านการเกษตรและด้านความมั่นคง มุ่งเสริมสร้างทัศนคติที่ถูกต้องดีงามต่อสถาบันและประเทศชาติ สร้างพื้นฐานชีวิตให้มั่นคงเข้มแข็ง โดยให้มีการทำสัญญารับทุนและชดใช้ทุนเมื่อจบการศึกษา ด้วยการเข้าสู่เส้นทางอาชีพที่มทส.จะเชื่อมโยงสู่การทำงานในภาครัฐและการเป็นข้าราชบริพาร นับตั้งแต่พุทธศักราช 2552 จนถึง 2567 มีนักเรียนผู้ได้รับทุนพระราชทานมทส.จากทุกจังหวัดทั่วประเทศได้รับโอกาสทางการศึกษาต่อเนื่องไปแล้วรวม 15 รุ่น รวมมากกว่า 2,400 คน จำนวนเงินทุนที่จัดสรรไปแล้วกว่า 800 ล้านบาท ซึ่งทุกๆปีก็จะมีนักเรียนได้รับคัดเลือกให้รับทุนพระราชทานมทส.อีกปีละ 146 คน ขยายวงกว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไป ปัจจุบันนักเรียนทุนรุ่นที่ 1-8 จบการศึกษาแล้วกว่า 900 คน โดย85% เข้าสู่การทำงานที่มั่นคงแล้ว ในจำนวนนี้64% คืนถิ่นกลับไปทำงานในภูมิภาคและจังหวัดที่รับทุน นอกจากนี้ยังมีการคัดเลือกนักเรียนทุนพระราชทานมทส.เข้ารับทุนเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพื่อศึกษาต่อระดับปริญญาโททั้งในและต่างประเทศในสาขาวิชาที่ประเทศมีความต้องการหรือขาดแคลนอีกปีละ 10 ทุนตั้งแต่พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมา ซึ่งผู้รับทุนเฉลิมพระเกียรติจะได้บรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการพลเรือนในส่วนราชการตามที่กำหนดอีกด้วย นักเรียนทุนพระราชทานมทส.ทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ที่พระราชทานโอกาสทางการศึกษาซึ่งเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างความมั่นคงในชีวิต ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานทุนจากพระหัตถ์อีกทั้งยังได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกครอบครัวมทส.ซึ่งเป็นระบบเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ความช่วยเหลือกันจากรุ่นสู่รุ่นและรวมพลังกันทำกิจกรรมต่างๆให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติสนองพระราชปณิธาน
ผมมองว่าทุนพระราชทานมทสเปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับทุกคนที่สมัครเข้ามาที่ทุนเนี้ครับ สามารถมีโอกาสในการศึกษาต่อรวมทั้งเข้ามาเป็นครอบครัวมทสครับเพราะว่าครอบครัวมทสเนี่ยครับนอกจากจะเป็นครอบครัวที่ส่งเสริมกันในเรื่องของการเรียนแล้วครับเรายังมีเครือข่ายนักเรียนทุนพระราชทานมทส ที่ทำให้เด็กเหมือนเรามีครอบครัวเพิ่มอีกหนึ่งครอบครัวในการที่เรามีพี่เรามีน้องแล้วก็เป็นเครือข่ายที่ช่วยกัน ในเรื่องของการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆครับโดยตัวผมครับเป็นนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติรุ่นที่2ครับซึ่งก็มีพี่รุ่นพี่ก่อนหน้าไปแล้วครับซึ่งตัวรอยต่อตรงนี้เองเนี่ยผมโชคดีมากๆครับที่มาทันในช่วงที่มีนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติขึ้นมาพอดีเพราะว่าทุนนี้เป็นทุนต่อยอดของนักเรียนทุนมทสเท่านั้นดังนั้นถ้าคุณไม่อยู่นอกจากมทสเนี่ยครับก็อาจจะไม่ได้รับโอกาสตรงนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆในการที่ทำให้เด็กคนหนึ่งที่มีความฝันนะครับอย่างผมมีความฝันอยากเป็นวิศวกรแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทไม่ใช่แค่ในประเทศนะครับแต่ว่าเป็นระดับต่างประเทศแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปศึกษาต่อที่ระดับปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกาครับสำหรับผมผมมองท่านเป็นผู้ให้ครับให้นอกจากโอกาสทางการศึกษาแล้วยังให้โอกาสในการดำเนินชีวิตครับเพราะว่าถ้าไม่มีทุนการศึกษาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปอยู่ตรงไหนของสังคมตรงนี้ครับ
ตอนนั้นเริ่มต้นจากนาเดียค่ะ เป็นลูกสาวคนโตของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ครอบครัวเราค่อนข้างที่จะยากจน คุณยายที่ป่วยหนักก็ต้องดูแลคุณยายตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่ต้องทำงานส่งลูกคนเดียว แล้วก็ยังมีน้องสาวอีกหนึ่งคนอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ครอบครัวฐานะค่อนข้างที่จะยากลำบากเลย หนูก็เลยตัดสินใจไปหาครูแนะแนวค่ะ ไปถามครูแนะแนวว่าพอจะมีโอกาสไหมที่หนูจะได้เรียนต่อ เพราะคุณแม่คนเดียวส่งลูกทั้งสองคนไม่ไหวค่ะ หนูก็เลยไปขอโอกาสจากคุณครูแนะแนว คุณครูแนะแนวก็บอกว่ามีทุนพระราชทานนะ เตรียมพอร์ตไว้ให้ดี แล้วก็ลองยื่นดู คุณสมบัติก็มี3ข้อค่ะ ก็คือเรียนดี พฤติกรรมดี แล้วก็มีจิตอาสาค่ะ ตอนนั้นหนูมุ่งมั่นตั้งใจค่ะว่าหนูอยากจะเรียนต่อ หนูก็เลยยื่นทุนไป ได้รับการคัดเลือก มีการสอบสัมภาษณ์ แล้วก็ยื่น portfolio จนสุดท้ายก็ได้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานค่ะ ส่วนตัวหนูเรียนภาษาจีนค่ะ จบที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ วิทยาเขตหาดใหญ่ คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน เอกภาษาจีนธุรกิจค่ะ เป็นโอกาสที่ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะ แล้วทุนเนี้ยค่ะ เป็นทุนที่ไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าเด็กคนหนึ่งที่บ้านยากจนนะคะ จะได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าท่าน ตอนนั้นตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ มือเต็มไปด้วยเหงื่อ ซองก็คือขาดเลยนะคะ ด้วยความที่แบบตื่นเต้นแล้วก็เป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆเลยค่ะ พระราชดำรัสของท่านที่ทำให้หนูเนี่ยยึดถือเป็นประจำเลย ก็คือเรียนดี ความรู้ดี การงานดี ชีวิตสดใสมีความสุขค่ะ หนูได้มีโอกาสได้ไปฝึกพัฒนาศักยภาพมากมาย ได้มีโอกาสไปตามหน่วยงานต่างๆ มหาลัยต่างๆ ทางทุนได้พัฒนาศักยภาพหนูมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเป็นผู้นำ เป็นผู้ตามที่ดี การมีระเบียบวินัยค่ะ ทำให้หนูเนี่ยรู้สึก ถูกปลูกฝัง แล้วก็อยากจะเป็นข้าราชการที่ดีในอนาคตค่ะ หนูเลยเลือกที่จะ รับทุนเฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการการคัดเลือก ด้วยความที่หนูมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า หนูก็เลยเลือกที่จะฝึกงานที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สำนักงานส่งเสริมสินค้าไลฟ์สไตล์ค่ะ ทำให้หนูรู้สึกว่านี่แหละคือความฝันของหนู มันใกล้ตัวหนูมากจากเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีโอกาสอะไรเลย กลับมาได้เป็นนักเรียนทุน แล้วก็ได้ทำตามความฝันตัวเอง โดยการที่เป็นข้าราชการค่ะ นึกถึงในหลวง นึกถึงพ่อค่ะ ท่านเป็นคุณพ่อของแผ่นดิน เป็นคุณพ่อของหนู ที่คอยให้โอกาส ให้ทุนได้ศึกษาเล่าเรียน ทำให้หนูรู้สึกว่าอยากจะเป็น ส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศ อยากจะตอบแทนบุญคุณของท่าน เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยค่ะ
ก็ตอนนั้นหนูอยู่ม.3 ค่ะแล้วก็ คุณครูที่ปรึกษาเขาเหมือนแบบว่าจะมีความแบบเข้าถึงนักเรียน ด้วยความตอนที่ไปเยี่ยมบ้านนะคะเขาก็แบบเห็นสภาพบ้านแล้วก็รู้สภาพครอบครัวเราใช่ไหมคะว่าแบบว่าฐานะไม่ได้ดีมากนักซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนได้รับเอกสารจากทางคณะกรรมการทุนเนี่ยแหละค่ะว่าแบบอยากให้โรงเรียนเนี่ยส่งนักเรียนเข้าไปสมัครทุนนี้หน่อยแบบช่วยคัดให้หน่อยว่าคนที่มีการเรียนดีการ พฤติกรรมดีแล้วก็แข่งขันอะไรพวกนี้ค่ะทำควบคู่กันไปได้อย่างดีเนี่ยมีใครที่พอจะน่าสนใจได้แบบว่าเอามา สมัครทุนนี้ได้บ้างแล้วเขาก็เลยมาติดต่อแล้วก็สอบถามหนูอะค่ะว่าสนใจหรือเปล่าแล้วหนูก็เลยตอนนั้นหนูก็แบบคุยกับที่บ้านนะคะว่าแบบจะสมัครดีไหมแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าสมัครดีกว่าเราก็เลยเขียนใบสมัครแล้วก็ส่งไปค่ะตอนนั้นจำได้ว่าตอนประกาศผลโทรไปบอกแม่แม่แบบร้องไห้เลยดีใจมากบอกว่าโอ้ยคือหนูก็เล่าให้ฟังว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยมันมีทั้งหมด8คนนะคะแล้วเขาคัดแค่2คนต่อจังหวัดแล้วก็ตอนนั้นที่เข้าไปสัมภาษณ์หนูก็แบบคิดว่าเอ้ยเราพูดดีหรือยังนะอะไรอย่างงี้ทุกอย่างมันผ่านไปไวมากแล้วพอจบออกมาแล้วหลังจากนั้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันก็ประกาศผลแล้วก็มีชื่อเราแล้วก็แบบเป็นชื่อโรงเรียนเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วพอประกาศผลเสร็จโทรไปบอกแม่แม่ก็แบบดีใจที่แบบว่า8คนเนี่ยเราได้เป็น2คนสุดท้ายของจังหวัดแล้วก็ในประเทศนี้มันก็เหมือนเราเป็นหนึ่งใน 177 คนที่ได้อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วก็ช่วยได้ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ด้วยค่ะก็ตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1กำลังจะขึ้นปี 2 ค่ะอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสาขาการอุปกรณ์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะก็ สาขาของเราเนี่ยก็จะศึกษาแล้วก็มุ่งเป้าไปที่ผู้พิการค่ะหรือว่าผู้ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวซึ่งในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ใน Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็มีที่เปิดสอนที่ มหิดลที่เดียวค่ะสาขานี้ก็หนูสนใจทั้งคือหนูเป็นคนชอบทำงานประดิษฐ์นะคะประดิษฐ์ประดอยแล้วก็สนใจด้านการแพทย์ด้วยเราก็เลยเลือกเรียนสาขานี้ค่ะเราก็จะทำเกี่ยวกับออกแบบแล้วก็ ผลิตกายอุปกรณ์ทั้งเทียมและเสริมให้กับผู้พิการค่ะซึ่งพอถ้าสมมุติว่าหนูคิดภาพตัวเองเหมือนกันตอนที่แบบ เรียนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทุนเนี่ยเราจะได้เรียนไหมเราก็คิดเพราะว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้ฐานะดีขนาดนั้นใช่ไหมคะแบบพ่อแม่ก็ทำงานแบบว่ารับจ้างทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะซึ่งการที่เราได้ทุนตรงนี้มาซึ่งมันมีให้ทางแบบหลากหลายสัดส่วนเลยทั้งค่าเทอมค่าครองชีพค่าอุปกรณ์การเรียนอย่างเงี้ยค่ะได้มาตรงนี้มันก็เหมือนมา support ตัวเราเองแล้วก็แบบพ่อแม่ก็ สามารถแบบเบาใจไปได้หนึ่งเปลาะแล้วว่าลูกสาวเรามีที่เรียนแล้วลูกสาวเรา ได้จบที่ดีๆแน่นอนจากการสนับสนุนของพระองค์ท่านค่ะ
ผมได้ยินว่าทุนนี้นะครับมีการไปต่อในระดับป.โทที่ต่างประเทศด้วยครับ ซึ่งในฐานะทางบ้านของผมนะตอนนี้ไม่สามารถส่งผม ไปเรียนต่างประเทศได้เลยครับ ผมเลยมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีครับตอนนั้นผมเห็นครูในแนวครับเขาส่งมาในไลน์ผมส่วนตัวผมเลยครับ ใช่ครับผมรู้จักกับครูอยู่ครับใช่ผมเป็นหัวหน้าห้องครับ ตอนม.3 จะเป็นคัดเลือกในระดับโรงเรียนก่อนครับหาตัวแทนก่อน1คน อาจจะ 1-2 คนครับแล้วทีนี้จะเป็นสัมภาษณ์รอบจังหวัดนะครับ นี่ผมก็สัมภาษณ์รอบจังหวัดเสร็จปุ๊บผมก็ได้ทุนมทส.ครับตอนนั้น แม่ดีใจมากครับผมก็ดีใจน้องผมก็ยังดีใจด้วย ดีใจทั้งบ้านเลยครับทุนนี้ไม่ได้เพียงแต่จะให้แค่เฉพาะเงินทุนกับเราอย่างเดียวครับแต่จะให้ทั้งอาชีพในอนาคตด้วยครับ อีกทั้งยังให้ทั้งแบบ connection ความเป็นพี่ความเป็นน้องแล้วก็ความเป็นครอบครัวครับผมมองว่าผมจะเข้าคณะทันตแพทย์ครับ มหาลัยธรรมศาสตร์ครับ ผมชอบไป open house กับไปค่ายครับ กับอีกครั้งยังผมชอบไปทำจิตอาสาด้วยครับที่ทุนนี้ก็มีพาไปทำจิตอาสาเหมือนกันครับ เวลาผมไปเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกลงชุมชน สักวันหนึ่งถ้าผมเป็นทันตแพทย์หรือได้เป็นหมอแล้วผมก็อยากจะทำอย่างนั้นมั่งครับ
นึกถึงในหลวงรัชกาลที่10 ข้าวปั้นนึกถึงอะไร
ความเป็นผู้นำครับ ท่านทรงเป็นผู้นำที่ดีและเป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติตนและ ท่านยังคงพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องครับเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชบายว่าการศึกษาต้องมุ่งสร้างผู้เรียนใน4ด้าน คือให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม มีงานทำมีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี จึงทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านการศึกษาอีกนานับประการ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาติ ให้มีความรู้ควบคู่กับความดี ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีจิตอาสา ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีงาม เพื่อชาติบ้านเมือง ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสืบไป
โปรดติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ